สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โบตันภาสวีหญิงสูงเนินค่ะ
มิ้นท์กาญจนาทับหล่องค่ะ
ค่ะ พวกเราสองคนนะคะ เป็นนิสิตสาขาวิชาการจัดการธุรกิจชั้นปีที่ 3 ค่ะ คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดมอนอค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่นิสิตมอนอทุกคนคุ้นเคยกันดีแน่ๆค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ทุกคนดูหน้ามิ่มสิคะตอนเนี้ยแบบว่าหมองคล้ำมากเลยนะคะ แบบเครียดอะไรหรือเปล่า
ก็จะไม่เครียดได้ไงล่ะโบตันก็ตอนนี้นะเราอะเยอะ แล้วก็ไหนจะสอบอีกเยอะแยะมากมายเลย
เครียดมากไหม
มากๆเลยนะ
เออ วันนี้นะคะ รับรองเลยว่า เราสองคนจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปคลายเครียดมีสถานที่สถานที่หนึ่งที่ จะช่วยคลายเครียดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ใช่ตลาดนัดมอแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราขออุบไว้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวตามเรามาเลยดีกว่านะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ
ค่ะ
ปิ๊ง ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ
ก็มาอยู่กันที่ร้าน
คอซองคาราโอเกะแล้วค่ะ สำหรับร้านคอซองคาราโอเกะนะคะเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักค่ะ สำหรับการเดินทางมานะคะ ง่ายมากๆเลยแค่ สมมติว่าตัวเรานะคะอยู่ในมอนะคะ ออกมาจากประตู5จะเจอสี่แยกนะคะพอเจอสี่แยกแล้วตรงมาเรื่อยๆค่ะตรงมาเรื่อยๆเลยร้านคอซองเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เจออีกไปเลยค่ะ ตลาดนัดมอนอค่ะ ใช่เรายังไม่บอกว่าเรานัดกับใครไว้ แต่ว่าเขาน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ
เราตามกันมาเลยนะคะ
ค่ะตาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะคือพี่ที่เรานัดไว้ค่ะ
ใช่แล้วก่อนอื่นเลยค่ะ
ก็อยากให้พี่นะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเกียรติภูมิทองแห้วเป็นเจ้าของร้านคอซองคาราโอเกะครับ ร้านคาราโอเกะนี้ก็เปิดได้มา
ค่ะ
8 ปีแล้วครับตั้งแต่ปีพศ 2547 จนถึงปัจจุบัน ก็เป็นที่ติดปากของเด็กมนแถวนี้ในละแวกนี้เลยก็ว่าได้ <laughs> อ่า
อ๋อ พูดถึงเราสองคนก็เป็นหนึ่งบุคคลที่ใช้บริการของร้านด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคือตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะคะ
<laughs> จนตอนนี้แก่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ คือเลยจุดนั้นมาแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปอยากทราบว่าทางร้านเนี่ยค่ะมีสินค้าและบริการอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อาหารของทางร้านก็จะมีอาหารพวกขบเคี้ยวไม่หนักมาก อาหารก็เช่นก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดข้าวเกรียบ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ทาโร่อบตัวนี้ แล้วก็เหล้าปั่น ตามรสชาติที่ลูกค้าต้องการและมีหลากหลายรส
อ๋อ ค่ะแล้วก็รวมถึงให้บริการในด้านของคาราโอเกะด้วย
ค่ะ ใช่ร้องเพลงคาราโอเกะอย่างเดียวกับพร้อมอาหารกับเครื่องดื่มไม่มีบริการอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็อยากทราบว่าพี่มิ้นนะคะมีการระบบการจัดการลูกค้าอย่างไรบ้างคะ
ที่ร้านก็จะอัปเดตเพลงทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วก็เน้นเรื่องการบริการให้ดีที่สุดเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจ
อ๋อส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่จะดูเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลัก
ใช่เน้นลูกค้าเป็นหลัก ถ้าไม่มีลูกค้าก็แย่
<laughs> ค่ะ แล้วที่นี่ค่ะแตกต่างกับที่อื่นอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของระบบคาราโอเกะอย่างเงี้ยค่ะ
จาก จากการสำรวจที่พี่ถามมาคือว่าลูกค้าเขาจะว่าระบบคาราโอเกะแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันนะคะที่คอซองนี้ก็จะเป็นระบบ manual ใช้ระบบมือพิมพ์ระบบคอมพิวเตอร์ธรรมดา ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้แบบว่าง่ายต่อการใช้งาน
ง่าย อยากนึกชื่อพิมพ์อะไร นึกชื่อเพลงอะไรก็พิมพ์ขึ้นมาได้เลย
โอ้สะดวกสบายมากเลยนะคะ
สะดวกสบาย เราจะมีระบบสองจอจอบนจะเป็นคาราโอเกะจอล่างจะเป็นรายชื่อเพลง ค่ะเราจะไม่เอาปนกันเพราะว่าสะดวกต่อการดูและการมองเห็น
อืม ค่ะในส่วนของเรื่อง ผลตอบรับจากลูกค้าไม่ทราบว่าทางร้านเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างที่จะติดต่อสื่อสารกับลูกค้าค่ะ
อ๋อทางร้านของพี่ก็จะมีตู้รับความคิดเห็นจะอยู่ด้านล่างของเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็จะมีเฟซบุ๊กของร้าน
อืม
ค่ะ
Facebook ของร้านนะคะเราแอบเห็น นี่ค่ะ
นี่เลยค่ะ
เราแอบเห็น ถูกใจร้านนี้ ถูกใจร้านนี้กดถูกใจกดไลค์คอซองคาราโอเกะนะคะนี่อยู่ตรงนี้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดถูกใจรีบเข้าไปเลยนะคะ
กดไลค์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะ add friend ร้านพี่ก็ได้นะคะ
อ๋อ
อืมค่ะ
add เฟซไปได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับพี่มิ้นนะคะพอทราบว่ามีข้อผิดพลาดแล้วค่ะพี่มีวิธีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
ข้อผิดพลาดของทางร้านนะครับส่วนมากพี่จะได้รับจากปากลูกค้ามาโดยตรงเลยนะครับ
อืม
แล้วพี่ก็เอามาแก้ไขที่เขาพูดมาว่ามันตรงไหนอะไรยังไงพี่ก็เอามาแก้ไขค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะที่ได้มีการปรับปรุงข้อผิดพลาดต่างๆที่ได้รับมาจากลูกค้านะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าพึงพอใจในสินค้าและบริการค่ะ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะให้พี่มิ้นนะคะรบกวนพี่มิ้นนะคะช่วยพาเราไปดูบรรยากาศรอบๆของทางร้านดีกว่านะคะ
ค่ะว่ามีบรรยากาศดียังไงอะไรบ้างนะคะมีมุมไหนที่แบบว่าเด็ดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนก็ได้มาอยู่ที่ชั้นล่างนะคะของร้านคอซองคาราโอเกะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่มิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าที่นี่มีห้องกี่ห้องคะแล้วมีขนาดไหนบ้าง
ตอนนี้ที่ร้านมีบริการอยู่11ห้องนะครับมีห้องเล็ก6ห้องห้องใหญ่5ห้องห้องข้างล่างชั้นล่างห้องโถงจะเป็นห้องธรรมดาครับ
นี่นะคะคือบรรยากาศของห้องเล็กก็คือว่าถ้ามากันแค่2คน3คนสบายมากเลยนะคะสำหรับห้องนี้ทุกอย่างก็มีครบครันเลยนะคะ
ชั้น2คือด้านบน จะเป็นห้อง VIP
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้น 2 ของร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมีบรรยากาศน่ารักมากๆเลยด้านหลังของเราด้านบนนี่นะคะน่ารักมากๆบรรยากาศทุกอย่างน่ารักมากเลยค่ะเป็นกันเองมากๆเลยสบายๆแต่ว่าตอนนี้นะคะมิม คู่ของเราหายไปเรียบร้อยแล้วค่ะไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้จะไปแอบร้องเพลงอยู่ห้องไหนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปตามหามิมกันดีกว่านะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะเราแอบได้ยินค่ะทางนู้นค่ะคุณผู้ชมทางนู้นนะคะเหมือนจะได้ยินเสียงแบบ เสียงเพื่อนเราที่แบบไม่มีใครเหมือนค่ะเพี้ยนเพี้ยนอยู่ ตามดูเลยดีกว่าค่ะว่าใช่มิมหรือเปล่า เจอแล้วค่ะ นะคะและนี่ก็คือบรรยากาศของห้องใหญ่นะคะที่อยู่ชั้น2
คือบรรยากาศของห้องใหญ่ค่ะห้องกว้างมากเลยดูสิคะ
แล้วก็ที่สำคัญข้างล่างมีไม้2ตัวใช่ไหมคะข้างบนมีไม้
3 ตัวค่ะ
3ตัวนะคะ นี่แล้วก็จอหน้าจอใหญ่มากนะคะ ถ้ามา10คนนี่คือนอนได้เลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนละกันง่วงนอนมาก
นอนได้เลยค่ะ
ค่ะและในส่วนของราคานี่แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ห้องข้างล่างห้องเล็กจะราคาชั่วโมงละ120 บาทข้างบน VIP 150ครับ
เรียกว่าข้างบนนี้คุ้มกว่ามากเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
จะแพงกว่าข้างล่าง30 บาท
ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ
Yo vengo pa' lo mío, la dejo confundida como un calofrío. Pásame la boca, enrola el cigarrillo. Tú sabes que yo soy Armando Lío. So deja la muela, que a ti te gusta fiesta y gozadera. No soy Home Depot, pero más.
ก็วันนี้การถ่ายทำของเราได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยากจะขอขอบคุณทางร้านคอซองคาราโอเกะมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะขาดไม่ได้นะคะพี่มิ้นเจ้าของร้านของเรานั่นเองนะคะที่ให้โอกาสเราได้สัมภาษณ์แบบ exclusive กันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าร้านคอซองคาราโอเกะนี้ได้ให้ความสำคัญและให้ความสนใจเกี่ยวกับการบริการลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มด้านการบริการอาหารนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะในเรื่องของการบริการของพนักงานนะคะค่ะก็ต้อง
ที่มีความเป็นกันเองอย่างมากเลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะก็อยากจะให้พี่มินนะคะเจ้าของร้านคอซองคาราโอเกะฝากอะไรสักเล็กน้อยถึงทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ ยังไงก็ขอฝากคอซองนะฮะคันปากอยากร้องเพลงขอเชิญเลยที่ร้านคอซองคาราโอเกะครับ
เยี่ยมมากเลยนะคะอย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะคะวันนี้เราทุกคนทั้ง3คนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบา ย
Yo vengo pa' lo mío, la dejo confundida como un calofrío. Pásame la boca, enrola el cigarrillo. Tú sabes que yo soy Armando Lío. So deja la muela, que a ti te gusta fiesta y gozadera.
กดอะไรวะ กดเลื่อนแล้วก็ enter เว้นต่อไป
โอ้โห เพลงนี้นี่แบบมาทุกรอบก็จะต้องร้องเพลงนี้ทุกรอบ
ชอบ ร้องไม่เป็นอ่ะ